เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วนะครับ The Best Devil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม V four นะครับซึ่งเป็นเกมบนมือถือภาพสวยอีกเกมหนึ่งเลยคุณผู้ชมครับก็เป็นเกมแนว MMORPG นะครับเก็บเวลนะครับล่ามอนหาของแล้วก็ไปสู้กับบอสอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าน่าเล่นมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆของผมก่อนนะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิโฟกัสไปดิเป็นไงสวยไหม นึกไม่ออกเลยใช่ไหมว่านี่เป็นเกมมือถือจริงๆคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดิสวยมากครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดินี่คือข้างๆผมนะครับผมจะแพนไปดูรอบๆให้นะครับสวยไหมวิวบรรยากาศโคตรดีครับข้างบนก็จะเป็นแบบหมู่บ้านนะครับเป็นปราสาทเป็นเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างๆผมนะก็จะเป็น monster ที่ชื่อว่าทีน่านะครับเป็นประมาณว่าเป็นจิ้งจอกหรือเปล่าเป็นจิ้งจอกหรือแมวนี่แหละแมวป่านะครับนี่ครับ ทีโน่นะไม่ใช่ทีน่าพูดผิด <laughs> โอเค เดี๋ยวผมให้ชมความงามของเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวละครของผมนะครับดูดิเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมแต่งออกแนวแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะครับอ่า โคตรสวยนะครับอ่าดูดิ โมเดลแบบดีมากนะครับงานดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆกันบ้างนะครับผมจะพาเดินทัวร์ก่อนนะครับว่า map เขาสวยยังไงนะครับ โคตรสวย สวยมากดูดิอันนี้คือน้ำทะเลนะครับน่าเล่นมากครับ บริเวณรอบๆนี้ก็ คือใบไม้อะใบไม้ทุกใบคุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะครับมันโบกสะบัดไปเรื่อยๆเลยนะเออคือแบบเก็บรายละเอียด ฝั่งตรงนี้ก็มีผีเสื้อด้วยนะครับดูดิ เรามาดูผีเสื้อกันนะครับเอ้ย โคตรสวยนะอ่ะก็เกม V four นะครับเป็นเกมที่เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามาครับผมนั่นก็คือเพิ่มอาชีพนักธนูนะครับซึ่งผมก็เอานักธนูมาปั้นนั่นเองคุณผู้ชมครับดูดิเป็นไงชื่อว่าสาวธนูสมุยสมุยนะครับ <laughs> ก็อาชีพธนูนะครับเป็นอาชีพใหม่ที่มาแรงโคตรๆนะครับนี่คุณผู้ชมดูดิดูการยิงของผมดิโคตรเท่เลยครับ damage เท่าไหร่ สองพันหกร้อย เป็นไงทีโน่นะครับจิ้มทีเดียวก็แตกแล้วดูดิโอ้โหโคตรแรงเลยครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้คุณผู้ชมดูนะว่านักธนูนะ skill จะมีประมาณไหนบ้างนะครับนี่ครับดูนะย่า มีซ้ำให้ด้วยย่าย่าย่า <laughs> เป็นไงเท่ไหม คือเราสามารถเปลี่ยนมุมมองการใช้ skill ได้นะครับการการโจมตีต่างๆเนี่ยคือมันจะมีมุมมองแบบ pan กล้องนะครับอันนี้คือแบบแบบฟรีนะครับก็คือคุณผู้ชมดูนะ แบบฟรีก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะไม่ตามมุมกล้องเวลาเรายิงนะครับแต่ถ้าแบบ quarter แล้วก็จะเป็นแบบมุมสูงนะครับคล้ายๆแบบแนวเกมเขาเรียกอะไรเกมเกมสองสองมิติอ่ะเออคล้ายๆแบบ Ragnarok อะไรประมาณเนี้ย ส่วนอีกมุมนึงนะครับก็คือ normal นะครับ normal ก็จะ นี่ครับ normal ก็จะ pan ไปตามเรานั่นแหละนะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วแบบมันดูหนังอ่ะคุณผู้ชมครับเหมือนดูการ์ตูนจริงๆแล้วคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อ มุมมองแบบ action ด้วยนี่ครับมุมมองนี้แหละโหดมากครับคุณผู้ชมดูนะ ผมจะ auto แล้วนะ นี่ดู skill ดู skill นี่เป็นไง นี่ นี่ นี่นี่ผมว่าผมซูมไปใกล้ๆดีกว่า ซูมเข้าไปใกล้ๆผมจะเห็นแบบ action ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับ ดูมันร้องเลยแจ๊กแจ๊กแจ๊ก ก็นักธนูนะเวลามันใช้ skill มันจะออกเป็นแบบแสงเขียวๆคุณผู้ชมครับเป็นออร่าเขียวๆครับยิงธนูแบบเคลือบฮาคิ นี่ <laughs> ยิงอย่างเดียวอื้ออื้ออื้อเป็นไง อ่ะหลายคนคงจะอยากรู้นะครับว่าเกมนี้มีกี่อาชีพนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตอนสร้างตัวแล้วกันนะครับ ดูครับดูเลยครับนี่ครับโอ้โหเจ๊เฮ้ยโคตรสมุยสมุยจริงๆนะครับเจ๊นะครับ Enchantress นะครับรู้สึกว่าจะเป็นประมาณว่านักเวทนั่นแหละคุณผู้ชมครับเป็น mage เป็นนักเวทอะไรประมาณนี้อุ้ยดูดิ ดูความเก็บรายละเอียดของตัวละครคุณผู้ชมเสื้อผ้ายังสะบัดเลยนะครับเฮ้ยคือแบบมัน เล่นลูกเล่นแบบ smooth คุณผู้ชมครับดูดิแล้วเจ๊แกจิกจิกกล้องด้วยนะดูดิแกจะมองกล้องตามมานะครับเวลาผมหันไปแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เมินเนี่ยผมผมหันแบบกล้องหลบนะครับอันนี้คือนักเวทคุณผู้ชมครับผมขอเรียกว่านักเวทแล้วกันนะครับต่อมาผมเป็น Warlock นะครับ วอร์ลอร์ด วอร์ลอร์ด ไม่ใช่ Warlock วอร์ลอร์ด นะครับ ก็จะเป็นนักค้อนนะครับแล้วก็มีโอ้ เป็นถุงมือถุงมือวิเศษถุงมือเหล็กนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะออกแนวแบบผู้ชายหมัดหนักๆนะครับใช้ค้อนทุบบอสนะครับอ่ะใครชอบอันไหนก็เลือกกันแล้วกันนะอันนี้เป็น Slayer ครับเป็นนักล่าคุณผู้ชมครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็นดาบคู่นะครับดาบคู่นะครับสองเล่มนะครับดูดิโคตรเท่เลยครับผมต่อไปนะครับ Knight ครับผมดาบโล่ครับ นี่ดาบโล่เป็นผู้หญิงเว้ย ดูดิโอ้ย แม่เจ้าโคตรสวยเลยครับโมเดลทำออกมาได้ดีมากนะครับนี่เป็นเกมมือถือนะครับต่อไปครับผม Gunslinger นะครับ ปังยิงปืนเออคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นมือปืนนะครับเป็นอาชีพที่ใช้ปืนในการต่อสู้นั่นเองครับผมดูดิอุ้ยเท่มากครับอันนี้น่าจะเป็นลูกซองนะครับหุ่นเจ๊แกก็เซ็กซี่ไม่เบานะเนี่ยอืมต่อไปครับผมเป็นอาชีพ บูมเบลด นะครับอ่ะก็จะออกแนวแบบโลลิโลลิหน่อยนะไอ้น้องคนเนี้ย บูมเบลด เนี่ยเป็นอะไรวะใช้ขวานติดปืนใหญ่ที่มีเอกลักษณ์เพื่อทำการโจมตี ขวานติดปืนใหญ่ โอ้โหเป็นอาวุธที่ technical มากคุณผู้ชมครับดูดิเป็นทั้งขวานเป็นทั้งปืนใหญ่นะครับไหนว่ายิงออกทางรูไหนวะ น่าจะแบบอยู่ในตรงนี้คุณผู้ชมครับผมว่านะยิงยิงได้ด้วยแล้วก็ควันได้ด้วยนะครับโคตรโหดเลย ต่อไปครับผมเป็นอาชีพที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะผม Archer ครับคุณผู้ชมนี่ครับดูดิเจ๊เป็นไงอ่าลูกธนูลูกธนูทิพย์นะครับเสกให้กลายเป็นหลายนัดได้ด้วยนะเออเมื่อกี้ดอกเดียวเองนะครับนะครับก็เกมนี้นะครับเปิดให้บริการแล้วนะผมทั้งในระบบ Android และ iOS นะครับและยังสามารถเล่นร่วมกับระบบ PC ได้ด้วยนะครับ PC ถ้าเกิดคุณมาเล่นนะครับคุณสามารถปรับกราฟิกได้แบบสูงสุดและภาพจะสวยมากๆคือมันจะทำงานร่วมกับการ์ดจอของคุณอ่ะแล้วมันจะแบบภาพโคตรสวยนะเหมือนตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับสวยมากๆเลยอ่ะแล้วไม่เพียงเท่านี้นะครับเกมนี้นะครับยังมีระบบที่สามารถทำให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นอีกโหมดหนึ่งได้คุณผู้ชมครับผมขอเรียกมันว่าบังไคแล้วกันนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นการแปลงร่างเป็นร่างปราบอสูรปราบปีศาจคุณผู้ชมครับ เราเนี่ยจะมีไฟนะครับในตัวนะครับความสามารถพิเศษมันจะลุกตื่นขึ้นมาเมื่อเราไปเจอกับปีศาจคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราสามารถกดใช้ได้ครับโดยการที่เราจะต้องไปฆ่ามอนนะครับสะสมเกจให้เต็มก่อนนะจึงจะสามารถกดเจ้าปุ่มนี้ได้ครับปุ่มนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะ คุณผู้ชมเห็นรูปธนูที่ขึ้นไฟด้านล่างไหม นี่ครับตรงนี้เลยครับนั่นแหละนะครับพอผมกดปุ๊บแล้วผมก็จะเปลี่ยนร่างนะครับกลายเป็นร่างปราบปีศาจครับลักษณะชุดลักษณะเอฟเฟกต์ต่างๆก็จะเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะ skill นะครับจะเท่ขึ้นมากเลยครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้คุณผู้ชมดูเลยครับ one two three บังไค ดูดิคุณผู้ชมครับผมให้ชมความงามก่อนนะครับ โอ้ยแม่เจ้าโคตรเซ็กซี่นะครับโอ้ยแล้วก็โอ้ยโคตรเท่เลยครับดูดิโอ้ยสีแดงนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่ม skill กันบ้างนะครับ auto ไปเลย นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิครับ ดูดิครับ skill แล้วครับอือหือ อือเป็นไงเป็นไงนี่เกมมือถือจริงๆเหรอวะภาพโคตรสวยเลยครับ โอ้ยบังไคแล้วครับบังไคแล้ว <laughs> คือเป็นร่างปราบปีศาจเลยครับร่างเนี้ยถ้าชื่อของในเกมที่เขาเรียกกันนะครับอ่าเรียบร้อยครับแต่มันจะมีเวลาจำกัดนะครับเมื่อหมดเวลานะครับมันก็จะกลับเป็นร่างเดิมนั่นเองครับผมแต่ผมว่าอาจจะมีวิธีที่ทำให้มันกลายร่างได้นานมากขึ้นกว่าเดิมนะคุณผู้ชมต้องมาศึกษามาเล่นกันเอาเองนะครับตอนนี้ผมก็เล่นไปจนถึงประมาณเวลห้าสิบแล้วนะครับครึ่งทางแล้วนะครับผมชอบนะเว้ยโหมดอะไรที่เป็นแบบแปลงร่างได้เนี่ยเออบังไคนะครับสำหรับอาชีพอื่นนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับใครอยากเล่นอาชีพไหนก็สามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะตามที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนั่นเองครับผมว่าภาพมันคงจะสวยมากๆอ่ะเออแบบเปลี่ยนเป็นร่างสีแดงใช่ไหมแล้วแบบเหมือนอาชีพค้อนนะครับคุณผู้ชมครับก็จะใช้ค้อนแบบแดงๆนะครับปุ๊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 บตบเปี้ยงเลยครับอ่าปราบปีศาจส่วนปืนก็จะหยิบปืนออกมาแบบยิงปืนไฟคุณผู้ชมครับบุ๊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 บประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์ไม่ต้องนะครับกูพากเองได้ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาตีบอสกันบ้างนะครับซึ่งเจ้าบอสของในเกมนี้นะครับมันจะเกิดเป็นเวลาเว้ยเราจะไปตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไม่เกิดนะครับมันจะเกิดทุกๆนะครับหนึ่งทุ่มของทุกวันคุณผู้ชมครับมันจะมีหนึ่งทุ่มแล้วก็ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เป็นบอสในดันนะครับบอสในดันคุณผู้ชมก็ต้องไปเข้าดันเพื่อล่าบอสนั่นเองครับผมแต่ถ้าบอสโลกนะครับเขาเรียกอะไรเป็นบอสทั่วไปอ่ะมันจะเกิดตาม map ต่างๆเว้ยคุณผู้ชมครับซึ่ง ในที่นี้นะผมจะพาคุณผู้ชมมาตีบอสโบคุตนะครับเจ้าโบคุตเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะให้เรากดมาที่รูปบอสด้านซ้ายบนนะครับเห็นไหมก็จะมีลักษณะบอสต่างๆมากมายนะครับอ่ะอันนี้คือแบ็กตานะครับแบ็กตาก็จะเกิดที่ป่าเทอรังนะครับเราสามารถกดดูตำแหน่งของมันได้นะว่ามันเกิดตำแหน่งไหนนะครับก็จะมีอยู่สองตำแหน่งด้วยกันนะครับบอสแต่ละตัวนะครับมันจะสุ่มเกิดนะครับเพราะงั้นแล้วนะครับก่อนที่จะถึงเวลาตีบอสผมให้คุณผู้ชมนะครับไปทำการ save จุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ warp ไปได้อย่างทันท่วงทีดีกว่านะครับอ่ะต่อไปครับผมอ่าเจ้าไดนัทไดนักนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวอัศวินอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับตัวต่อไปครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเป็นเหยี่ยวเป็นนกอะไรสักอย่างนะครับลัสลัสคาวนะครับเป็นมังกรหรือเปล่าวะ <laughs> ดูไม่ออกนะครับน่าจะเป็นนกนะครับดูจากปากเลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปครับผมตัวนี้แหละที่ผมกำลังจะรอตีอยู่เลยครับเจ้าโบคุตนะครับมัจจุราชแห่งความตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาพิชิตบอสตัวนี้นะครับซึ่ง ซี พี ที่แนะนำนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย นะครับถามว่าของผมเท่าไหร่ล่ะ แต่แต่ <laughs> สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับแม่คนมันห้าวอะครับก็ต้องมาตีหน่อยอะคุณผู้ชมนะ อดใจรอไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ใช่มีเพียงแค่โบคุตตัวเดียวเท่านั้นนะครับยังมีตัวอื่นอีกมากมายคุณผู้ชมครับเยอะแยะมากนะครับดูดิเวลาทุ่มครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะตีบอสตัวไหนก็ไปรอดักบอสตัวนั้นได้เลยนะครับอ่ะเจ้าโบคุตตัวปลอมนะครับจะออกสีแดงๆนะครับก็จะ ซี พี ที่เยอะกว่านะครับรู้สึกว่าจะโหดกว่าหรือเปล่าน่าจะโดนแบบความมืดครอบงำอะไรอย่างนี้นะ ก็โบคุตตัวปลอมก็เกิดหนึ่งทุ่มนะครับที่ map ทะเลทรายลวงตานะครับเท่ดีนะผมว่าบอสเกมนี้โคตรเท่เลยนะครับดูดิ โอ้นี่นี่นี่ขนาดบอสผู้หญิงนะครับก็ยังเท่นะครับอันนี้ก็เป็นลัสคาวที่สิ้นหวังนะครับรู้สึกว่าจะเป็นบอสโหดเลยนะเนี่ยเวลาเกิดนะครับ ไม่มีบอกอะครับคุณผู้ชมครับ เออตัวนี้ไม่มีบอกนะครับ ตัวอื่นมีแบบทุ่มทุ่มครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วของที่ได้มาครับคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับผมอันนี้ระดับตำนานนะครับดูดิตุ้มหูเอลดอนนะครับโอ้โหเพิ่ม attack หนึ่งพันโคตรเยอะเลยนะดูดิอ่ะตอนนี้เวลาที่ผมรออยู่นะครับหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านะครับอีกประมาณห้านาทีนะครับผมเลยต้องรีบมารอไว้ก่อนนะเพราะงั้นแล้วนะครับมันจะตีไม่ทันเพื่อนคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้เห็นแค่ปลายเล็บของบอสนะครับแล้วคุณผู้ชมจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมแนะนำว่าระหว่างที่รอนี้นะครับคุณมาทำการ save จุดบอสไว้ก่อนดีกว่านะครับเนี่ยผมได้ทำการ save ไว้แล้วนะครับผมเขียนว่าโบคุตหนึ่งโบคุตสองนะครับก็อยู่ใน map นี้แหละนะครับเดี๋ยวผมกดตำแหน่งของโบคุตได้ดูนะครับเจ้าโบคุตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตำแหน่งของมันนะครับก็จะอยู่อ่ะผมอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้นะครับหมายเลขหนึ่งเห็นไหมผมอยู่ที่หนึ่งนะครับเอ้ยผมอยู่ที่สองนะครับและเดี๋ยวผม save ไว้ที่ที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับบอสไม่เกิดตรงที่ผมยืนอยู่ผมก็จะ warp ไปที่ตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองครับผมเพื่อไปตีเจ้าโบคุตนะครับฮะ มาดูซิว่าเราจะสู้มันได้หรือเปล่า โอเคครับทุกคนครับตอนนี้โบคุดปรากฏตัวแล้วนะครับไม่เกิดตรงนี้แสดงว่าเกิดอีกจุดหนึ่งนะครับผู้ชมครับผมจะทำการว่าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ โบคุดอยู่นี่หรือเปล่าน้องโบคุดอยู่นี่คุณผู้ชมครับดูหน้ามันซะก่อนนะครับดูดิอุ้ยโคตรเท่เลยครับเป็นบอสโอ้โหสุดยอดผมจะใช้ skill เลยนะครับรัวๆเลยครับ auto เลยครับพี่จัดไปคุณผู้ชมครับ ปีศาจโบคุดนะครับโอ้โหเลือดเลือดเลือดใจเย็นใจเย็นเพิ่มเลือดก่อน เลือดไม่พอคุณผู้ชมครับเออแตกโอ้โหโคตรโหดเลยครับ <laughs> โบคุดคุณผู้ชมครับโอ้โหคือเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับซึ่งผมเนี่ยพลังมันน้อยเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถสู้โบคุดได้รู้สึกว่าพวกนี้เขาจะอาถึกอยู่นะครับแต่เขาก็ไม่สามารถฆ่าโบคุดได้ไวดูดิแม่ง skill แล้วคุณผู้ชมครับผมว่าผมไปเกิดก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใหม่ เราจะมาใหม่ พ่อขายพ่อค้าหิวเลือดอยู่ไหน นี่ไงพ่อค้าหิวเลือดผู้รักษา รักษาให้ฉันหน่อยพ่อค้าสวยครับเดี๋ยวเราจะไปที่โบคุดใหม่คุณผู้ชมครับเราจะไม่ยอมนะครับเราจะไปยืนดูนะครับ <laughs> ถึงแม้เราจะตีมันไม่ได้นะครับผมก็จะขอมายืนดูอยู่ใกล้ๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยหวังว่าคงไม่โดนนะ ชมดูดิ ผมอยากเห็น skill ของมันว่ะจะเป็นยังไงวะดูดิคือเป็นวงกว้างๆนะครับเราต้องหลบหน่อยนะครับโอ้ยโคตรแรงนะครับ เข้าไปใกล้ๆกูจะโดนไหมเนี่ย เอ้ยโดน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 ไอ้บ้าเอ้ยสามร้อยคุณผู้ชมครับดูดิโอ้ย โคตรโหดเลยครับดูดิบอสตัว สูงมาก บอกว่าแค่จะมายืนดู <laughs> จะมาตีเราทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับผมว่าผมกลับไปที่เดิมใหม่มันตียากใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้ยดูดิ ไอ้พวกนี้ยังตีไม่แตกเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> อันนี้คือบอสค่าพลังหนึ่งแสนคุณผู้ชมครับ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนโบคุด อ่ะโบคุดค่าพลังหนึ่งแสนนะครับคุณผู้ชมครับเออผมค่าพลังสี่หมื่นเจ็ดนะครับจะเอาอะไรไปสู้แต่แค่ได้มาเห็นหน้าบอสก็โอ้โหอิ่มใจแล้วครับดูดิตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย อ้าวเออ นี่ผมตายไปหลายรอบแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ดูดิ กูก็ยังมาที่เดิมอยู่นะครับโอ้ดูดิดูดิ ผมว่าผมมาดูเพื่อนสู้ดีกว่านะเพื่อนก็สู้กันยังไงวะรู้สึกว่าจะเป็นนักดาบนักค้อนนักธนูนักปืนโอ้ครบเลยคุณผู้ชมครับนักเวทก็มีนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเจ็บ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 คุณผู้ชมครับผมว่าผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงดีกว่าอึอยู่ห่างๆอย่างห่วงดีกว่า คุณผู้ชมครับผมว่าผมทิ้งระยะมาประมาณนี้ดีกว่านะ <laughs> ไม่งั้นเข้าไปเดี๋ยวตายอีกอ่ะโอ้ ตายบ่อยเกินนะครับเดี๋ยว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 ดิตอนนี้เลือดมันเกินครึ่งหลอดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าโบคุดนะครับ มัจจุราชแห่งความตายของน่าจะ drop ของดีอยู่นะครับเห็นคนมาตีกันเยอะเลยนะ คุณผู้ชมครับโบคุดจะตายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเหรอเข้าไปจริงเหรอกูเข้าไปจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงก็ต้องเอาแล้วแหละจังหวะนี้คุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห <laughs> โบคุดแตกแล้วครับคุณผู้ชมครับดูดินี่คืออันดับคนที่ตีเจ้าโบคุดนะครับโอ้โหตีไปสามล้านหก เวลเจ็ดสิบสามคุณผู้ชมครับ อาชีพอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอาชีพดาบคุณผู้ชมครับอาชีพนักดาบนะมันโคตรแรงจริงนะเนี่ยพวกเนี้ย เราดูของที่ drop นะครับโอ้ยก็เฮ้ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเจ้าบอสตัวสุดท้ายจะของ drop โหดกว่านะน่าจะสุ่ม drop อะคุณผู้ชมครับ โหแต่กล่องนี้กล่องนี้โหดอยู่นะครับกล่องนี้ได้ของหายากอยู่นะครับอืม ก็ถือว่าดีนะครับ ผมว่าของดีมันน่าจะอยู่ในกล่องม่วงนะครับนี่พีบอสซิลูนัสสองแสงครับดูอันดับนะครับผมอยู่อันดับที่สิบโอ้โหก็ยังติดอันดับ top สิบกับเขาด้วยวะ <laughs> ก็ไปจิ้มทีนึงนะครับเมื่อกี้นะครับ ดูดิโอเคครับและนี่ก็เป็นการตีบอสคร่าวๆของเกมนี้นะครับก็บอสมีหลายตัวให้คุณได้เลือกตีนะครับก็แนะนำว่าให้หาเพื่อนร่วมตี้นะครับมาร่วมเล่นด้วยนะครับคุณจะได้แบบล่าบอสได้อย่างเมามันนะครับเหมือนเกมมอนฮันอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับนี่คือพาหนะที่เราสามารถขี่ได้ครับเกมนี้สามารถเป็นพาหนะได้นะครับไม่ใช่ว่าขี่แค่ม้าอย่างเดียวนะครับนี่ครับสิงโตศึกล่ามโซ่นะครับเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยโคตรดุนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นม้าน้ำตาลพวกม้าต่างๆผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมชอบเป็นแนวแบบสิงโตอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับดูดิเมื่อกี้สิงโตอันเนี้ยเท่มากครับเป็นสิงโตเหล็กนะครับ สิงโตรับจ้างคุณผู้ชมครับอ่า แมงมุมก็มีนะครับเป็นไงแมงมุมยักษ์นะครับโอเคผมจะขอขี่เป็นแมงมุมแล้วกันนะครับผมจะขี่ให้ดูนะครับวิธีการขี่นะครับกดที่ฝั่งด้านซ้ายนะเห็นไหมเนี่ย ป้าบเข้าไปครับผมนี่คือแมงมุมนะครับ เจ้าสัตว์พาหนะพวกนี้ก็จะใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับมันจะให้เราเนี่ยไปได้ไวขึ้นนะครับกดด้านขวานะครับ เพื่อเป็นการใช้บัฟเพิ่มความเร็วนะครับดูดิ ก็จะไปแบบรวดเร็วนะแบบนี้เอ้เป็นไง <laughs> ใช้เวลาแบบเคลื่อนที่ไปล่าบอสไปหาของไปฟาร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเป็นสิงโตบ้างแล้วกันนะครับมาสิงโตเหล็กนะครับว้านี่ครับว้าเป็นไง สิงโตนะครับอือหือโคตรดุนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนเดินของมันเสียงกระทบพื้นก็จะแบบดังหน่อยนะเพราะว่าอุ้งตีนมันใหญ่ไงครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็ไปโหลดมาเลยครับผมในระบบ iOS และ Android นะครับแล้วก็มีเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับผมภาพสวยมากๆครับอันนี้ก็จะสุดกว่าแนวโทรศัพท์หน่อยนะแต่ถ้าโทรศัพท์คุณสเปคสูงเนี่ยก็จะสวยแบบสวยกว่า PC อีกอะบอกเลยนะครับเพราะขนาดจอมันเล็กไงมันจะแบบบีบลงมาแคบลงแล้วมันก็จะภาพสวยขึ้นมากใครที่เคยโหลดมาเล่นแล้วนะครับแล้วก็ลบไปแล้วนะสามารถโหลดมาเล่นอีกครั้งได้นะเพราะว่ามีอาชีพนักธนูมาใหม่นะครับโคตรจัดจริงๆบอกเลยดาวน์โหลดได้ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ถ้าใครสนใจนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเบดี้วิวสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ ใครไปตีบอสแล้วเจอผมก็ทักกันได้นะครับไม่ว่ากันนะ ช่วงนี้ผมก็ล่าบอสบ่อยอยู่